ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงสัญลักษณ์ของไรเดอร์ตัวหลักยุคเรวะกันนะครับ โอเค สัญลักษณ์ไรเดอร์คืออะไรก็ยกตัวอย่างนะ เข็มขัดของดีเคดมันจะมีสัญลักษณ์แปะอยู่ใช่ไหมนั่นแหละครับ สัญลักษณ์ไรเดอร์ซึ่งมันคือสัญลักษณ์ที่สื่อถึงไรเดอร์คนนั้นๆ แล้วถ้าถามว่าทำไมผมถึงพูดแค่ของยุคเรวะล่ะ ก็นะ มันมีเรื่องอยากจะพูดเยอะสุดแล้วอะถ้าเข้าใจทุกอย่างตรงกันแล้วก็ไปดูกันเลย มาเริ่มจากเซโรวันกันก่อนเลย ใช่ครับที่เห็นอยู่นี่คือสัญลักษณ์ของ Mask Rider Zero One ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหมนี่มันคือหน้าของ Zero One เลยนี่หว่า คือมันเอาหน้า Zero One มาทั้งดุ้นเลยอะไม่มีการปรับแต่งหรือลดทอนใดๆทั้งสิ้น ก็เข้าใจแล้วว่าหน้ากากของ Zero One มันสวยอะ ส่วนตัวนะ ย้ำว่าส่วนตัวผมว่ามันเล่นง่ายไปหน่อยอะและไม่ใช่แค่ Zero One นะไรเดอร์คนอื่นๆในซีรีส์ Zero One ก็ด้วย สัญลักษณ์ไรเดอร์ก็คือหน้าไรเดอร์ทุกคนเลย เป็นไรเดอร์คนแรกของยุคเรวะทั้งที แถมอะไรหลายๆอย่างของซีรีส์เรื่องเนี้ยมันดีเกือบหมดเลยนะ แต่สัญลักษณ์ไรเดอร์ก็ตามที่พูดไปครับ มันเล่นง่ายไปหน่อยอะของหมายเลขหนึ่งกับคูกะมันยังพอมีอะไรอยู่อะแต่ของเซโรวันคือแบบไม่มีเลย คนต่อมากับเซเบอร์ก็ถึงแม้ตัวซีรีส์มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ต้องยอมรับเลยว่านอกจากบทของเรื่องกับตัวละครบางตัวแล้วที่เหลือโอเคหมด รวมถึงสัญลักษณ์ของไรเดอร์ด้วย และที่เห็นอยู่นี่ก็คือสัญลักษณ์ของ Mask Rider Saber ครับ ถ้าเทียบกับ Zero One แล้วผมว่าดูดีขึ้นเยอะเลยนะ คือสัญลักษณ์ของเซเบอร์ก็คือส่วนตาแล้วก็เขาของเซเบอร์แค่นั้นเลย แต่ด้วยดีไซน์หน้ากากของเซเบอร์ที่มันสวยอยู่แล้วอะพอมันเป็นสัญลักษณ์มันก็ยังสวยอยู่ดี แถมสัญลักษณ์ของเซเบอร์อะก็ถูกใช้ในซีรีส์ค่อนข้างบ่อยเลยนะ ที่เห็นได้ชัดสุดก็คงจะเป็นส่วนที่เป็นด้ามดาบของเซเบอร์อ่ะมันมีสัญลักษณ์นี้อยู่ด้วย ตัวอย่างก็ประมาณนี้ครับ Revice ซีรีส์ที่เปิดมาดีแต่ตอนท้ายนี่แบบ ไม่ขอพูดแล้วกัน ซึ่งสัญลักษณ์ของ Revice ผมชอบการนำเสนอของมันนะ เพราะนี่คือสัญลักษณ์ที่สื่อถึงไรเดอร์สองคนพร้อมกัน ก็คือตัวของ Revice กับ Vice รวมกันเป็น Revice ซึ่งไอ้สัญลักษณ์เนี่ยมันคือหน้าของไรเดอร์ใช่ไหมครับ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นนะว่าส่วนที่เป็นดวงตาก็คือ Revice ส่วนที่เป็นปากก็คือ Vice ก็คือสื่อถึงไรเดอร์สองคนเลย ในสัญลักษณ์เพียงสัญลักษณ์เดียว ส่วนตัวผมคิดว่ามันดีไซน์ออกมาได้โอเคมากเลยนะ สัญลักษณ์ของ Revice เนี่ย คือมันดูมีลูกเล่นดีอ่ะ ชอบนะ โอเคเลยกีสใครที่ดูซีรีส์เรื่องนี้น่าจะเห็นสัญลักษณ์นี้กันบ่อยเลยแหละ เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ที่แปะอยู่ที่คอไอดีของพระเอกเลย แล้วที่จอแสดงคะแนนอ่ะ ก็เห็นสัญลักษณ์นี้บ่อยด้วย ในอันดับที่หนึ่งก็สมกับที่เป็นพระเอกเทพแห่งยุคเรวะนะ และแน่นอนว่าสัญลักษณ์เนี้ยก็อิงมาจากหน้ากากของ Mask Rider Geats แต่ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ คือดีไซน์ของกีสอ่ะมันมาจากจิ้งจอกใช่ไหม แล้วสัญลักษณ์ของกีสก็มาจากหน้ากากของกีสก็เลยสงสัยว่าทำไมส่วนหูมันดูใหญ่ยาวจังวะ ตอนที่เป็นหน้ากากของกีสจำได้ว่ามันไม่ยาวขนาดนี้นะเฮ้ยก็ผมน่าจะคิดไปเองจริงๆนั่นแหละหรือถ้าใครคิดเหมือนกันหรือคิดยังไงก็เม้นมาบอกกันได้นะครับก็อตชาร์ดซีรีส์ไรเดอร์ที่ผมว่าดูลงทุนน้อยที่สุดในยุคเรวะและคือไปลงทุนกับการ์ดหมดจนแบบส่วนที่เหลือคือ ก็เข้าใจตรงกันนะและสัญลักษณ์ของก็อตชาร์ดก็โอเคนะแต่ตอนเห็นครั้งแรกอ่ะผมนึกถึงแท็บเล็ตเว้ยคือเข้าใจไหมสัญลักษณ์เนี่ยก็คือหน้าของก็อตชาร์ดที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมผมเห็นแล้วนึกถึงแท็บเล็ตอ่ะแล้วใครเห็นแล้วนึกถึงอะไรก็มาเม้นบอกกันได้นะครับแต่ถ้าคิดอีกมุมนึงไอ้กรอบสี่เหลี่ยมในสัญลักษณ์เนี่ยน่าจะสื่อถึงเข็มขัดของก็อตชาร์ดนั่นแหละเพราะเข็มขัดของก็อตชาร์ดมันก็ทรงเหลี่ยมเหมือนกันน่ะแล้วก็วางเป็นแนวตั้งแถมส่วนหน้าของก็อตชาร์ดเนี่ยมันก็มีอยู่ในเข็มขัดของก็อตชาร์ดด้วยนะทำให้ผมมั่นใจเลยว่าไอ้สัญลักษณ์เนี่ยนอกจากจะสื่อถึงก็อตชาร์ดแล้วยังต้องสื่อถึงเข็มขัดของก็อตชาร์ดด้วยแน่นอนกาบุซีรีส์ที่ตอนนี้น่าจะดีที่สุดในยุคเรวะแล้วล่ะตามที่ใครหลายคนบอกแล้วสัญลักษณ์ของไรเดอร์คนเนี้ยก็แอบสร้างสรรค์ดีนะ แล้วตรงธีมของเรื่องด้วยผมว่าใครหลายคนก็น่าจะคิดเหมือนกันนะว่าสัญลักษณ์ของกาบุเนี่ย มันดีไซน์มาจากซองขนม เห็นรอยฟันปลาด้านบนกับด้านล่างนั่นไหมชัดเลยโคตรชัดนี่มันซองขนมชัดๆเลยก็ตรงกับธีมของเรื่องที่เป็นขนมอะนะ แล้วก็มีหน้าของกาบุอยู่ตรงกลางซองขนมแค่นี้แหละแต่ดูไปดูมาไอ้สัญลักษณ์เนี่ยก็คล้ายกับโกดิโซเหมือนกันนะและถึงแม้ว่าดีไซน์ของสัญลักษณ์เนี่ยมันจะไม่ได้สวยว้าวขนาดนั้นแต่ในด้านของความสร้างสรรค์ผมให้เต็มสิบครับมันโอเคมากเลย และสุดท้าย มาสค์ไรเดอร์คนล่าสุดของยุคเรวะกับ มาสค์ไรเดอร์เซตผมบอกเลยว่าสัญลักษณ์ของเซตอ่ะมันต่างจากของไรเดอร์คนอื่นๆในยุคเรวะพอสมควรเลยและนี่ก็คือสัญลักษณ์ของ มาสค์ไรเดอร์เซตครับ ให้เวลาคิดว่าสัญลักษณ์นี้มันต่างจากสัญลักษณ์ของไรเดอร์ยุคเรวะคนอื่นยังไงโอเคเฉลยเลยแล้วกัน สัญลักษณ์อื่นอ่ะมันจะเป็นหน้าของไรเดอร์ที่หันไปข้างหน้าใช่ไหมครับแต่ของเซตจะเป็นหน้าไรเดอร์ที่หันไปด้านข้างแทนก็คือเราจะเห็น มาสค์ไรเดอร์เซตแค่ครึ่งหน้าแหละครับซึ่งยอมรับเลยว่าดีไซน์มาได้สวยมากและถ้าดูก็จะเห็นนะว่าสัญลักษณ์เนี่ยมันสามารถเขียนเป็นเลขเจ็ดหรือตัว Z ได้ซึ่งก็สื่อถึงชื่อของ มาสค์ไรเดอร์เซตและก็สื่อว่านี่คือ มาสค์ไรเดอร์คนที่เจ็ดของยุคเรวะด้วยก็นี่คือที่เดาไว้นะถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยก็จะประมาณนี้นะครับสังเกตเห็นไหมว่าสัญลักษณ์ของไรเดอร์ยุคเรวะมันอิงดีไซน์มาจากศูนย์อากาศของ มาสค์ไรเดอร์หมดเลยอ่ะซึ่งก็มีอันที่สวยแล้วก็ไม่สวยคิดเห็นยังไงชอบหรือไม่ชอบสัญลักษณ์ไหนกันบ้างก็เมนมาได้เลยครับและถ้ามีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วยสุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ